มาแล้วจ้า กระเทียมป่าสวยๆ ของเรา พู้นน่ะ เฮ้ย หมุนโชว์ความสวยอวบงามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ล้างออกแล้วก็สวยงามคักแน่อีหลีพุ้น สุดยอดจ้ะ สุดยอด พุ้นน่ะ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อจ้ะ กระเทียมป่าสวยๆ อวบๆ ของเรา พุ้น สุดยอดอีหลี จัดใส่ถาดล้างแล้วขาวอวบสวยงามอีหลีจ้ะ ของสวยๆ งามๆ ก็ต้องเอามาอวดกันหน่อยจ้า งามคักเด้นี่ พุ้น เห็นบ่ ล้างนี่ขาวอวบสวย ขาวก็จอยกับกระเทียมป่านี่แหละ หมดแล้ว <laughs> อวบ ต้นอวบ คือจั่งอันเหง้าขาคนเก็บนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหง้าขาคือต้นขาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวพวกเจ้าสิว่า อีหยังคือเหง้าขา คือต้นขา ต้นขานี่จ้ะ สุดยอด สุดยอด ไป ไล่เรียงเข้าไป เบิ่งกันชัดๆ เบิ่งกันดีๆ ให้สวยให้สะใจไปเลย โอ้ย กระเทียมป่าของเรา สวยงามอีหลี พามาเล่นกระเทียมป่าให้พวกเจ้านั้นได้กลืนน้ำลายเป็นแถบๆ ผัดก็แซ่บ กินสดก็อร่อย ทำผักดองก็เลิศ พู้น สวยงามอีหลี เลิศขนาด เลิศขนาด ภาษา DENMARK เอิ้นว่า Ramsløg เด้อจ้ะเด้อ สุดยอดอีหลี เลิศ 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 พุ้น ปุ้ย ภาพนี่ สุดยอดอีหลี สวยงามนะจ๊ะเนาะ